มอบคุณค่าไฟฟ้าเหรอจ๊ะ
อ่ะขอบคุณครับ
อ๋อไปบำรุงร่างกาย
อ๋อ เมื่อกี้ได้ข่าวหอมแก้มเจมส์ชินกิจไป
นะฮะ
อ๋อ
แคนครับในฐานะที่เป็นศิลปินรุ่นพี่ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะรอประกาศผลนิดนึง
ครับผมอย่างพี่แคนหรือว่าพี่เจมส์ก็ตามนะครับเราสองคนก็เคยผ่านการประกวดมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกน้องๆว่าจริงๆหนทางของเราเนี่ยวันนี้ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเลยเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดไม่รู้จักคำว่าแพ้เราก็จะไม่รู้จักคำว่าชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้การที่เราถ้าเกิดเราไม่ได้รางวัลเนี่ยขอให้มันเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ใช้ในการผลักดันตัวเองในการแข่งขันครั้งต่อไปส่วนใครที่ได้รางวัลก็แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าก็ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าเราต้องไปฝึกกันต่ออีก
ครับผม ใช่นะครับมาเป็นรุ่นน้องเราที่แกรมมี่
ใช่ครับ ใช่เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ยินดี ต้อนรับทุกคนเลย
ต้อนรับทุกคนครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องแคนอติรุธน้องแคนเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินของเราเจมส์ชิน
ไม่ ได้ลงฝั่งนี้เหรอครับไม่ได้ลงฝั่งนี้เหรอ
ฮะไม่มาทะลุมิติไม่ได้อ๋อ
โอเค
น้องชายฉันก็ผ่าซื่อเนอะ อะไรนะจ๊ะรักแคน อ๋อรักมากไหม แต่ทีนี้ตอนนี้คุณจะ